กินข้าวกันจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ น้ำพริกกะปิ แล้วก็มีผักนะคะ มา กินข้าวด้วยกันค่ะ มีไข่ชะอมมีปลาทูนะคะ ตักเลยราดเลยเนาะแล้วก็ ผัดกะหล่ำปีที่เหลือเหลือนะคะเหลือเมื่อวาน มาค่ะ อุ้ยหอมหอมอยากให้ได้กลิ่นจังเลย อร่อยอ่ะ ใครสนใจดูดวงกับแม่แดงนะคะ แม่แดงเป็นหมอดูดวงไพ่ป๊อกนะคะ นะ สนใจดูดวงทัก ID line เลยนะจ๊ะ ดูดวงได้ทุกเรื่องนะคะ มีค่าครูนะ ส่วนตัวมีค่าครูนะคะ ส่วนมากจะไลฟ์สดในตอตอดูฟรีนะคะ อร่อย <laughs> มาค่ะ อืม คนปลูกเขาคงภูมิใจอะเนาะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกคนค่ะ